จากแพร่แล้วอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะคุณผู้ชมที่ต้องติดตามให้กำลังใจก่อนหน้านี้เราก็เห็นว่าโอ้มีสถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ที่ที่น่าเป็นห่วงด้วยเหมือนกันก็คือที่อำเภอสบปราบจังหวัดลำปางค่ะเดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะได้ไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดว่าณตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะติดตามจากคุณวัชรินทร์อุปโยคินค่ะนายกเทศมนตรีตำบลสบปราบท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะท่านนายกคะ
ครับครับสวัสดีครับคุณคุณคุณออฟหทัยชนกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะท่านนายกคะช่วงที่ผ่านมาโหลงพื้นที่ตลอดเหมือนกันนะคะ
อ๋อครับครับ อ๋อสี่สี่วัน <laughs> ตั้งแต่เช้ามืดจนถึงครับตลอด
สี่วันติดๆนะนะคะเห็นภาพท่านนายกลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายไปดูแลแล้วก็ให้กำลังใจกับพี่น้องพี่น้องประชาชนด้วยถ้าพูดถึงในพื้นที่อำเภอสบปราบท่านนายกพื้นที่จุดไหนตรงไหนน้ำท่วมหนักบ้างคะ
ครับ ครับ ครับผม ทั้งอำเภอสบปราบจริงๆก็เกือบจะทุกอบตแต่ของเราเป็นเทศบาลก็หนักหนักอยู่นะฮะพูดถึงในเขตของเทศบาลที่ผมดูแลอยู่ตรงนี้ก็มีหมู่สามบ้านวังพร้าวสบทก
ค่ะ
ที่หนักเลยนะฮะคือ
ค่ะ
แล้วก็มีหมู่สิบสี่บ้านสบปราบใต้ หมู่สองสบปราบเหนือ มีหมู่หนึ่งบ้านหลายนะครับหมู่สิบสามบ้านหลายพัฒนาพวกนี้นะครับแล้วก็หมู่เจ็ดสบเรียงพวกนี้ก็ก็หลายหมู่บ้านเยอะเลยนะ <laughs> ก็ค่อนข้างจะสาหัสเลยครับหลังคามิดก็มีแล้วก็
ค่ะ อ้อ
ท่วมถึงอกถึงเอวก็มีหลายระดับแล้วก็ถนนที่เราเคยสัญจรใช้เป็นเส้นทางรถก็กลายเป็นแม่น้ำ
ค่ะ
<laughs> ครับ
ท่านนายกด้วยด้วยจุดตรงนั้นเนี่ยด้วยพื้นที่ มันมันท่วมอยู่แล้วมันเป็นพื้นที่ที่
ครับ
ที่จะเจอกับน้ำท่วมอยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ
เอ่อจริงๆจริงๆพื้นที่ก็ไม่ได้ว่าจะเป็นที่ราบลุ่มมากจนเกินไปจริงๆเราเคยประสบภาวะอุทกภัยหนักก็เมื่อปีห้าสี่
โอ
นะครับเมื่อปีห้าสี่
้ ค่ะ
ตอนนี้ปีปีหกหกก็สิบสองปี
โอ
สิบสอง้ปีเราเพิ่งมาเจอมาเจอหนักอีกครั้งหนึ่งครับครั้งนี้ก็
ค่ะ
ก็ค่อนข้างจะเยอะเยอะครับ เยอะ
อ๋อเพราะหลายคนก็นึกว่าเป็นพื้นที่ราบลุ่มเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำที่เวลาน้ำป่าฝนตกหนักก็จะท่วมเป็นประจำอยู่แล้วไม่ใช่เลยล่าสุดเราเจอหนักคือตั้งแต่ปีห้าสี่แล้ว
ปีห้าสี่ครับผมปีห้าสี่ครับเมื่อ้เมื่อปีที่แล้วนี่ก็ฝนก็ตกหนักอยู่แต่ว่าพอดีมันไม่ได้ลงมาหลายวันมันก็แค่ขึ้นขึ้นมาเป็นตรงตรงที่ราบลุ่มซึ่งก็ไม่ได้กระทบกระเทือนเสียหายเยอะครับผม
โอ ค่ะ ค่ะแล้วแล้วน้ำที่มันท่วมมาเนี่ยมันมันเกิดมาจาก น้ำที่
อันนี้เป็นน้ำน้ำป่าน้ำฝนธรรมชาตินี่แหละครับมันลงฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืน
อืม อ๋อ ค่ะ
สองวันสองคืนไม่หยุดเลยแล้วก็หนักตลอดทีนี้ก็เลยล้นเขื่อนสมัย
อื
ล้นเขื่อนแม่เลียงแล้วก็กลายเป็นแบบออกมาจาก
ม
พอล้นเขื่อนนี่ก็เป็นล้นสปริงเวย์เยอะเลยครับแล้วมันมาไวมากรวดเร็วมากเยอะมากมันก็เลยกลายเป็นว่าทางระบายน้ำมันมันธรรมชาติเนี่ยตามห้วยหนองคลองบึงนี่มันไม่ทัน
ค่ะ
มันมาทีเดียวเลยครับทะลักออกมาเลยก็
ค่ะ
ล้นมาเลยตั้งแต่อบตสมัยอบตสบปราบแล้วก็เข้ามาเทศบาลเรานะครับ
อื ม
ครับหนักหนักทุกที่
แล้วแล้ว แล้วด้วย ด้วยความที่เราก็ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ต้องเจอกับน้ำท่วมอยู่แล้วอะค่ะ ก็เลยไม่ได้มีการเตรียมตัวเนาะ
ครับ
ท่านนายกเนาะ
เอ่อพอพอฝนตกวันแรกเนี่ยหนักๆเนี่ยทางเทศบาลเราเนี่ยนายอำเภอเขาก็แจ้งมาให้เราเทศบาลเราเอ่อแจ้งให้ทางทางผู้นำชุมชนผู้ผู้ใหญ่กำนันเนี่ยประกาศแล้วนะครับก็มีการเตรียมตัวใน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 ระดับหนึ่งแต่แต่ด้วยความที่คิดว่าเราไม่ไม่คิดว่ามันจะมาไวขนาดนี้นะครับก็เลยทำให้
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ในระดับหนึ่งล่ะอืม ค่ะ
พี่น้องหลายๆท่านติดอยู่ที่แบบบ้านที่แบบอยู่ที่ลุ่มก็มิดหลังคาเลยแล้วก็มีวัวมีหมูมีไก่อะไรเสียหายพืชผักอะไรเยอะแยะไปหมดครับตอนนี้นะฮะที่ตายก็มีวัวตายหมูตายไก่ตายเยอะมาก
อืม อืม โอ้โฮ หนักเลย <chuckles> หนักเลย
วัวหายไปหนักครับผมหนักครับคุณอ๊อฟ
โอ้ ท่านนายกก็เลยต้อง ต้องลงพื้นที่ สี่วัน สี่คืนติด
ผมผมก็อยู่ทั้งบนเรือกลางน้ำพายเรือเอาข้าวเอาน้ำส่งทั้งรองนายกผมทั้งปลัดผมทีมงานบริหารสธแล้วก็
ๆ ค่ะ
ทั้งหมดครับเจ้าหน้าที่ไม่ได้พักเลยตอนนี้ก็ทำประกอบอาหารให้มาสามวันติดทุกมื้อ นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ได้รับได้รับแรงใจจากพี่น้องตอนนี้ณณตอนนี้ผมยังอยู่ใน
ค่ะ
ในเมื่อกี้อยู่ที่โรงพัก แล้วก็ตอนนี้มาอยู่ที่ในโรงพยาบาลเพราะว่าน้ำประปามันขาดมาแล้วสี่วันก็เลยได้ความร่วมมือจากท่านท่านนายกไพฑูรย์โพทองนะครับเทศบาลเมืองเขลางส่งทีมงานรถน้ำมาช่วยสองคันตอนนี้ก็เอามาให้ทางโรงพัก
ค่ะ
หนึ่งคัน แปดพัน ลิตรแล้วก็ให้ที่โรงพยาบาลซึ่งไม่มีน้ำละซึ่งเป็นจุดสำคัญก็อีกอีกหนึ่งคัน
อืม ค่ะ
แปดพัน ลิตรครับผมตอนนี้ผมก็อยู่หน้างานนี้อยู่
ค่ะ ท่านนายกหมายถึงว่าที่มีปัญหาเรื่องน้ำประปา
ครับ
คือจุดที่เราจะปล่อยน้ำประปาไปมัน มันยังไม่สามารถปล่อยไปได้ มันถูกน้ำท่วมอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับผมน้ำท่วมครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะเพราะมันต้องใช้ไฟครับป้องกันอันตรายไฟไฟดูดไฟรั่วพวกนี้ครับ
อ๋อ ณ ตอนนี้ก็เลยไม่มีน้ำประปาได้ใช
ครับ ไม่มีน้ำ
้
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โฮ หลัก ๆ ก็สำคัญเสียด้วยนะคะ เรื่องของน้ำกิน
ประชาชนก็ไม่ได้อาบน้ำกันมาสองสามวันแล้วครับ
น้ำใช้
<laughs>
โอ้โฮ หนัก หนักเลยจริงๆ
ครับ
แล้ว แล้วผ่านมาสัก
หนักครับ
สามสี่ วันแล้วเนี่ย มัน ระดับน้ำมันเริ่มลดลงหรือว่าดีขึ้นบ้างไหมคะ?
ตอนนี้ตอนนี้ระดับน้ำลดลงแล้วครับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดลงละเหลือประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์ที่มีบ้านที่แบบต่ำๆ
ค่ะ อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็ข้าวของเสียหายพังหมดแล้วก็ตอนนี้ก็ต้อง หน้าบ้านชาวบ้านทุกทุกหลังคาเรือนก็คือเอาเป็นเฟอร์นิเจอร์อะไรที่แบบว่าใช้ไม่ได้แล้วเป็น
ค่ะ
ไม้อัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็มากองหน้าบ้านตอนนี้ก็ขอกำลังทางมทบสามสิบสองไปแล้วก็อบจจังหวัดไปแล้วเมื่อเช้านี้ท่านรองผู้ว่าท่านศิริวัฒน์ก็มาให้มาให้คำแนะนำมาร่วมประชุมด้วยนะครับเมื่อเช้านะครับ
อืม ค่ะ นะคะ
ครับครับ
ณ ตอนนี้หลาย
ครับ
ๆ จุดที่น่า น้ำเริ่มลดลงก็จะเห็นเป็นคราบดินคราบโคลนแล้วนะคะ ท่าน ท่านนายก
โอ้คราบโคลนตอนนี้ก็ประมาณคืบหนึ่งนะครับ
โอ้โฮ
ทุกทุกบ้านทุกหลังตอนนี้เทศบาลผมก็ก็เอาน้ำเนี่ยครับที่ที่ไปดูดได้ก็มาล้างให้ชาวบ้านทยอยล้างตั้งแต่เมื่อวานแล้วตอนนี้ก็อีกวันแล้วก็พรุ่งก็คงจะจะไปเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีทางป้องกันปภในจังหวัด
อื้อฮือ
ก็มาช่วยอีกแรงหนึ่งแล้วก็ท่านท่านสจปิรันเขาก็ประสานมาท่านรองนายกอบจท่าน ก็ก็ก็ช่วยกันมานะครับทยอยกันมาช่วยกันประสานกันไปนะครับ
ค่ะ โอ้โห คือเห็นจาก
ก็หนักหน่อย
เห็นจากในภาพแล้วก็บางบ้านก็หนักมากจริงๆนะคะน้ำท่วมก็สูงพอหลังจากน้ำลดก็เจอดินเจอโคลนกันไปอีกตอนนี้ก็เอาล้างเองได้ก็ล้าง
สาหัส หนักหนักครับ หนัก ครับ ครับ
ถ้าหนักหนาจริงๆ
ครับ
ขอความช่วยเหลือมา ทางเทศบาลก็เข้าไปช่วย
ครับ รถ รถจมน้ำเอาออกไม่ทันก็หลายหลายเยอะครับหลายสิบคันครับ
ค่ะนะคะ
<laughs> ในเขตผมนะฮะแต่ว่าอบตก็เป็นร้อยฮะ
ค่ะ ณ ตอนนี้ประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่หนักไหมคะ
อีกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็ยังไม่ไม่ไม่หนักหรอกครับเบาลงละแต่ว่ายังมีน้ำอาจจะประมาณสักขาอะไรประมาณนี้เอวขาอะไรอยู่ในบ้านอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ แต่ณตอนนี้ก็ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าสบายใจซะทีเดียว มี มีการเตือนอยู่อีก
เห็นเห็นบอกว่าอุตุอุตุเตือนมาว่าอีกประมาณสองสามวันก็จะมาอีกก็ไม่แน่ใจว่า
ก็จะมาอีก
ใช่ครับ
เออแต่เราก็พร้อมที่จะ
ครับต้องทำใจครับทำใจต้องต้องสู้ครับมันเป็นภัยธรรมชาติเนาะชาวบ้านผมก็เข้าใจกันดีแล้วก็ให้ความร่วมมือกันดีครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะก็พร้อม
แล้วก็
พร้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะ เราเห็นท่านนายกลงพื้นที่ตลอดเหมือนกัน
ครับครับ
นะคะ อ่าก็ทำอาหารแจกนะคะ
ครับ
แจกทั้งอาหารแจก
ครับ
แจกทั้งน้ำ
เราแบ่งเราแบ่งเราแบ่งเป็นส่วนๆเลยครับฝ่ายผลิตก็คือแม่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 ครัวก็ปรุงฝ่ายแจกก็ออกแจกแยกแจกแบ่งสายแจกแบ่งสายออกแจกนะครับแล้วก็ทั้งน้ำทั้งอาหารแล้วก็ได้รับส่วนที่เขาบริจาคมาก็พอสมควรอยู่ก็จัดสรรออกไปแจกให้หมดนะครับทุกบาททุกสตางค์ที่เขาให้มาปุ๊บมีพอดีเป็นเพื่อนเพื่อนผมเป็นท่านผู้การดเลศกัลยาอยู่ที่น่านก็โอนเงินมาช่วยผมก็จัดการโอนเงินให้ไปจัดสรรซื้อของทำอาหารแจกให้หมดนะครับ
น้ำดื่ม อืม ค่ะ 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 นะคะแต่ก็ดูแลเต็มที่พยายามจะให้ทั่วถึงมากที่สุด
ครับ ครับ ครับ
ท่านนายกถ้าเกิดว่ามีบางจุดที่เราอาจจะยังไม่ได้เข้าไปให้การช่วยเหลือหรือว่าชาวบ้านจะขอความช่วยเหลือติดต่อทางไหนได้บ้างคะ
ใช่ครับ ก็เอาเบอร์โทรผมเลยก็ได้ครับ
พร้อมรับสายเลยเหรอคะท่าน
อ๋อรับให้ให้ไปตลอดแล้วก็รับตลอดตอนนี้ก็คือไม่ได้หยุดตอนขณะที่คุยสายกับคุณออฟนี่ก็มาหลายสายแล้วครับตึ๊ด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 อยู่เนี่ยครับ
<laughs> อ๋อสายสายก็ซ้อนมาโดยตลอด
ครับ
ณ ตอนที่โทรหาหาท่านนายก
ครับครับ
ท่านนายกก็รับสายทันทีนะคะ
ครับเราเราเรามาเพื่อประชาชนเราทำเพื่อประชาชนเราก็ต้องลุยเต็มที่แล้วครับ
ก็ถือว่าอยู่กับ โทรศัพท์ตลอด ค่ะ ยังมีจุดไหนตรงไหนที่เรามีความเป็นห่วงเป็นพิเศษไหมคะ
อ่าก็จะมีในหมู่สามแล้วก็หมู่สิบสี่แล้วก็บางส่วนนะครับแต่ก็เป็นห่วงทางอบตเขาก็หนักอยู่ทางอบตเขาก็หนักครับก็มันโดนกันหมดเลยก็เป็นห่วงเขาอยู่แต่ว่าไม่ก็โทรไปให้กำลังใจกันแต่ว่าไปช่วยกันไม่ได้เพราะเราก็ช่วยตัวเองอยู่
อืม ค่ะ เรา เราหนักถึงขั้นที่ต้องมีศูนย์อพยพหรือว่ามีสถานที่ให้มาแบบพักรวมกันอะไรอย่างนี้
<laughs> ครับ
หรือว่าณตอนนี้ยัง ยังพักอยู่ที่บ้านของตัวเองได้คะท่านนายก
อ่าจริงๆเราเปิดศูนย์ที่เทศบาลด้วยแล้วก็ที่วัดหลวงด้วยแล้วก็แต่ว่าเอาตรงๆคือบ้านบ้านชาวบ้านส่วนใหญ่เขาเป็นสองชั้นนะฮะคือว่า
อืม
ชั้นล่างเนี่ยอาจจะไปครึ่งหนึ่งแต่ว่าชั้นบนเขายังอยู่ได้ทีนี้นะระดับน้ำไม่ถึงชั้นบนเขาก็มีส่วนส่วนหนึ่งก็ยังอยู่บ้านได้แต่ว่าเราทำอาหารเข้าไปพายเรือเข้าไปแจกอะไรอย่างเงี้ยครับเอาน้ำเอาอาหารเข้าไปแจก
ค่ะ
ครับ
อย่างแบบเนาะบ้านเราอะแบบน้อยมากเหลือเกินที่เขาจะแบบทิ้งบ้านอะท่านนายก
ครับ ใช่เขาเป็นห่วงฮะเป็นห่วง
เขาก็ห่วงนะคะไม่สุดๆจริงๆนี่จะไม่แบบอืมไม่ปล่อยบ้านแน่นอน
เป็นห่วงเขาเป็นห่วง ไม่ทิ้งไม่ไม่ปกติจริงๆก็ไม่ค่อยทิ้งบ้านกันครับเพราะว่าเขาเป็นห่วงบ้านกัน
ค่ะนะคะก็อ่ะถ้าอยู่ชั้นสองได้อยู่ไปแล้วเดี๋ยวเรื่องข้าวปลาอาหารเราก็พร้อมช่วยเหลือแล้วก็พร้อมแจกจ่ายกันไปดูแลกันไปแบบนี้
ครับผม ใช่ ใช่ใช่
นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ ท่านนายกมีอะไรอยากฝากถึงพี่น้องชาวสบปราบไหมคะสร้างความมั่นอกมั่นใจแล้วก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ ก็ <laughs> ครับครับก็จริงๆก็ต้องขอบพระคุณนายอำเภอนะครับท่านเกษมใจจันทร์แล้วก็ท่านสจในเขตท่านปิรันรัตนวราภรณ์แล้วก็มีหน่วยงานอื่นๆที่เข้ามาช่วยแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนว่าในเขตเทศบาลเราเนี่ยเราก็เต็มที่อยู่แล้วแล้วก็ไม่ต้องกังวลถ้ามีอะไรก็สามารถติดต่อมาที่เบอร์ผมได้ซึ่งหลายๆท่านจะทราบอยู่แล้วแล้วก็เรามีกลุ่มของชุมชนชาวเทศบาลอยู่นะครับซึ่งเราก็จะได้เราก็จะรู้กันเราจะส่งข่าวคราวทางไลน์ทางอะไรกันอยู่เรื่อยๆนะครับตลอดเวลาตรงนี้ก็เรายินดีที่จะช่วยเหลือประชาชนให้ทำงานเต็มที่ครับอาจจะตอนนี้ก็อาจจะไม่ครบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตรงไหนบางทีบางจุดเราเข้าไปไม่ถึงก็ติดต่อมาได้แจ้งมาได้อย่างเมื่อเช้าก็ติดต่อมาว่ายังไม่ได้รับน้ำผมก็ขับรถไปเองกับ
ค่ะ ค่ะ อืม
กับท่านรองรองนายกแล้วก็เลขาแล้วก็สทก็เอาไปแจกอีกประมาณ เจ็ดแปด จุดเนี่ยนะครับเราก็บริการให้ถึงที่เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะเป็นการเป็นสถานการณ์ล่าสุดที่สบปราบขอบพระคุณท่านนายกมากๆเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกทุกท่านช่วงนี้ทำงานกันหนักหน่อยนะคะแต่ก็เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนนะคะ
ครับผม ครับ ครับยินดีครับ ครับ <laughs> ครับยินดีครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านนายกดูแลตัวเองด้วยค่ะ
ครับครับ ครับขอบพระคุณคุณออฟครับ
ค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะนะคะพูดคุยกับคุณวัชรินทร์อุปโยคินค่ะนายกเทศมนตรีตำบลสบปราบนะคะณตอนนี้
ครับครับสวัสดีครับ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะกลับเข้าสู่สภาวะปกติแต่ก็เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็น้ำไม่ได้ท่วมสูงแล้วนะคะก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะคลี่คลายลงไปในอีกไม่กี่วันนี้ด้วยนะคะแต่กรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังคงมีการประกาศแจ้งเตือนว่าอีกสัก สองสาม วันนี้นะอาจจะมีฝนตกลงมาอีกนะคะก็รับฟังข่าวสารจากทางการด้วยกันละกันค่ะ